แล้ววันนี้กูมากับเพื่อนฝูง ไอสัตว์มึงไม่ต้องแอค มึงอย่าเล่นของสูง มึงกับกูมากับคนละชั้นเลยกูปาระเบิดใส่มึงให้มันเป็นโกโก้ครั้นช์ แต่เหี้ยหน้ามึงมันเหมือนตูด นั่งเล่นเกมทำเหี้ยอะไร เดี๋ยวกูเอาพลุอุดตูด แต่วันนี้พวกนั้นมึงเอาละคานกู อย่าทำเป็นรู้มาไม่กูเอาไม้ฟาดปาก มึงอย่าทำเป็นห้าวมาให้เพื่อนมึงได้หามบาชีวิตก็คือชีวิตจะไม่มีใครมาลิขิตในตัวกู ออกมาทำตามฝันบ้างอย่าคิดเอาแต่จะมัวดูไม่ตามตัวเหี้ยให้มึงเอากูงาเป็นตัวอย่างดูไม่ต้องพูดอะไรกูให้มึงมาดูกู เมื่อก่อนเคยนั่งสนิทติดกันชนแก้วและจิบเบียร์แต่คนมันควายจะทำไงได้ก็แม่งเสือกหันมาติดเมีย กูก็เข้าใจหรอกนะว่าเรื่องหีแตกมึงจูเนียร์เมียมึงเลยมาหากูแล้วบอกว่าเลียหนูให้เพลียว ดูเปลือกนอกมึงเรียบอย่างกับผ้าพับ แต่รอยร้าวมันฟ้องมึงรำร้องตั้งท่ารับตำนานมึงเล่าขานเหล่าทหารโดนมึงฆ่ายับข่าววงในชายไทยรุดทั่วลาวว่ามึงมันน่าทับเดี๋ยวกูเลียหีมึงให้มันปลิ้นให้มันออกมาแบบน่ารัก เดี๋ยวกูเจ็ดแม่มึงให้มันตกใจหูมึงทำได้ไงครับ กูมันรุ่นใหญ่มึงมันแค่เด็กหัดขับ กูเดินขึ้นหิ้งแต่มึงยังนั่งคำนับเรื่องความรักความรักมึงพายเรื่องหัวใจมึงโดนสับ เมียมึงทักมากูประจำบอกอยากให้กูไปรับ มึงไม่ต้องมาแอคทำเป็นเก่งเรื่องบนเตียง เมียมึงบอกมึงกากทำได้แค่ส่งเสียง คืนนั้นที่บ้านกูเขาเล่าหมดไม่มีเลี่ยง กูจัดให้จนเพลียมึงนอนรอไปแบบเกียง